อ๋อเขายิงปืนไล่ ยิงปืนไล่นกครับ ถ้าไล่คนก็ไม่ไหวนะแบบนี้ โอ้โห โดน ทีแรกกัดไม่โดน ทีสองตัดโดนเลยนะ อื้อหือ เม่นยางแคะอีกแล้ว หยอดเนียนๆนะ ตัวไม่โตครับ แต่ว่า ช่อนแว้นก็นี่ครับ ไซส์กำลังกำลังแบบนี้ก็ เรียบสิครับ เล็กอ้วน เจอเม่นดำไปนี่ครับ ใส่ผมก็ตีมั่วๆนะครับไม่ได้ตีแบบ มีจุดไหน จุดไหนที่มันแบบ สวยๆก็ลองย้ำไปย้ำมาวนไปวนมาเดี๋ยวก็โดนนะนะ ถ้ามีตัวครับ ข้อดีคือวัดปลาติดง่ายครับเม่นยางแคระเนี่ยครับ ทำให้เราเนี่ยครับบางทีกัดสิบตัวก็ได้สิบตัวเลยครับ และอย่างทำให้ปลากัดง่าย ลองดูครับผม ใช้งานง่ายจริงๆการันตีครับผมสุดยอด อย่าเย็นดูตีมุมนะครับ ตีทีไรชอบได้ได้ตัวนะครับตรงเนี้ย มุมหญ้าเนี่ย ทุกที่เลย หญ้าที่มันแลบออกมาเอ้ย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  โดนอีกแล้ว ชอบ อย่างที่บอกครับมันชอบได้ตัวนะ มุมแบบ มุมเนี่ยครับที่เลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบไป หลุดเกือบไม่ได้ตัวแล้วมัวแต่โม้อยู่ สะบัดหลุดนะครับ <laughs> ดีนะหลุดบนบก เนี่ยเมนแคะครับเกือบไปนี่ครับ ลงไปจับมาเมื่อกี้นี้ เนี่ยครับ อย่างผมบอกครับมุมนะครับมุมแบบ ตีล้อริมป่าที่มันแลบออกมาแบบ ช่วงแบบ ลากผ่านนะครับ กอหญ้าครับ มันจะมีปลาอยู่ครับ นี่ครับอย่างที่บอกเลย ไม้เดียวรู้เรื่องไม่ยางแคะ ไม่ต้องตีเยอะครับปวดแขน <laughs> สุดยอด ตำเป้าอ๋อ ลากใส่ป่านะปลามันกัดอยู่ในป่านะครับริมป่า ก็เป็นแนวที่แบบปลาปกติมันจะกัดช่วงนี้แหละครับ ช่วงแบบริมริมป่านะครับ เอา เดี๋ยวลองตีร่องเดิมนี้เผื่อจะมีกัดอีก ลมเริ่มแรง หืม ปลาอะไรขึ้นน้ำ นะยังมีขึ้นน้ำเลยตรงนั้นนะ นะ ปลาอะไรขึ้น ตีไปดิ มับ มับ ยัง ยังไม่มับ อู้โดนเลย จุ๊บเฉยเลยอู้โดด <laughs> ติดขอบปากนั่นเลยเนี่ย นะ โอ้เกือบหลุดอะ จุ๊บเอาเลยนะครับ นี่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น มันจะสะบัดหลุดแล้วนะครับ สสะบัดก็ระวังนะ มันจะเข้าหน้าคนครับ ก็เป็นเม่นแคระครับโล่งๆเลยกัดอยู่กลางน้ำเลยนะครับเนี่ยครับกอช้า มันเหยื่อตัวนี้ใช้งานได้ทุกหมายครับนี่ครับ ลองดูครับผม กัดกล้าจริงๆ สุดยอด